อืม ถ้าตอนนี้ข้าไม่หลงกลเขาล่ะ จูกัดเหลียงไม่เท่ากับให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวหรอกเลยฮะ ส่วนใหญ่คนที่ฉลาดเป็นกรด มักตายเพราะปัญญาของตัวเอง
เข้าใจแล้ว เราไม่ต้องไปฆ่าจูกัดเหลียง แต่จะตลบหลังเขา ตรงไปค่ายใหญ่ของจกก๊กแทน
ท่านเตียวคับสมแล้วที่เป็นยอดขุนพลพริบตาก็อาจทะลุ เสบียงและอาวุธของพวกมันเก็บอยู่ที่ค่ายใหญ่ นั่นต่างหากคือหัวใจสำคัญ ถ้าเราถือโอกาสจู่โจม วางเพลิงเผาให้ราบทหารของจูกัดเหลียงก็จะหายนะทันที
เรียนแม่ทัพใหญ่ คราวนี้ข้าออกโรงบ้างเถอะ ข้าจะพาทหารสองหมื่นตรงไปค่ายใหญ่ของจกก๊กเอง